เห็น
ต่อไปนะคะรางวัลเตารีดสมาร์ทโฮม2รางวัลค่ะ
มือแรกจะนำใช้มือซ้ายจับ
ขวาก็เห็น
มีเรียกได้ด้วยเหรอ
เอารางวัลใหญ่ๆมา
รางวัลเตารีดนะคะคนแรก 14 64173 สุพินสาลี 17 56138 ธีรพงษ์เทียมดาว
ฟังมาเจอศูนย์ก็เลย
ต่อไปนะคะ การต้ม
แต่ศูนย์ก็เลย เราขึ้นเลขสอง
โน้ได้ไม่ลงเลย
ไม่ได้ไม่ต้องแจกต้องทำงาน
ไม่สั่งให้
เราเลือกแป้งก่อน
เปลี่ยน เปลี่ยนคนอื่นมา
ต่อไปนะคะรางวัลโทรทัศน์ฟิลิป32นิ้วค่ะ หนึ่งรางวัล ไม่มีชื่อแล้วไม่มีชื่อแล้ว ไม่มีชื่อแล้วไม่มี
น้อย
เอาชี้มือเลยนะ อ้าวเดี๋ยวจะยานายโผล่แล้ว 20 68160พานุพงศ์สุวรรณพงศ์ ส่ง ไอ้คนที่เข้ามาพานุพงศ์ ทีวี32นิ้ว รางวัลต่อไปนะคะกาต้มน้ำฮานามิชิ2รางวัลค่ะ
เมื่อกี้ใหม่บอกว่าจะเอากระดาษต่อเนื่องมาให้ใช่ไหม
ว่าจะเอาเอสาม
ไม่เขียนตัวนี้
รางวัลกาต้มน้ำฮานามิชินะคะรางวัลแรก02จุดค่ะ
การเงิน
58490สุภัตราสุขปา01ค่ะ 67064คุณปิยาภูเด่นผา
เป็นหน้าเป็นตาเป็นหน้าเป็นตา
ต่อไปนะคะ กาต้มน้ำไฟฟ้า บริษัทอีกอ่ะ ต่อไปนะคะเป็นรางวัลหม้ออเนกประสงค์สมาร์ทโฮม2รางวัลค่ะ
สมาร์ทโฮม2รางวัล
เอาอีกแล้ว
แต่นักก็บอกว่าเมื่อกี้ออฟฟิศไม่มีเหงานะเลือกออกแล้วเรียกอีกเรียกอีก
ต่อไปนะคะคนที่ได้รางวัลหม้ออเนกประสงค์นะคะ2รางวัลได้แก่ 17 52200วีรพันธ์แป้นสุขาค่ะ 15 35006ถาปนียามะกันดอนค่ะ
มะลิมะลิ
ต่อไปรางวัลกระทะไฟฟ้าสมาร์ทโฮม2รางวัลค่ะ
เออนะสวย ซ้ายรับแล้ว
เนี่ยไม่ ไม่แล้วคือด่าคือแบบว่ามันคือแบบว่าที่แม่มันก็ได้ไป
มันมีสองแบบพี่หนึ่ง ไม่มันมีสองแบบอันนี้กล่องสวยก็ราคาหนึ่ง
คนที่ได้รางวัลนะคะ
อ่ะ
กับไม่มีกล่องเหมือนกัน
คนที่ได้รางวัลนะคะกระทะไฟฟ้านะคะ20 66030อำนาจคำชำนาญค่ะ 0952251ประสิทธิ์ภูแลค่ะ
ผมว่า
ต่อไปรางวัล
แต่กล่องสวย500
พัดลมซันชิโร่16 นิ้ว1รางวัลค่ะ
ได้แล้วใช่ไหม
74เขาบอก14อะไรให้เขาไปเขาชอบพัดลม แต่ว่าตัวไอ้เนี่ยมันขึ้นห้างหมดแล้วนะมันดัง
ขายหมดเลย ตัดวันนั้นผมซื้อของ
เราโทรไปปะ
นั่งงง
คนที่ได้พัดลมนะคะ04ค่ะ 68163สุภวัฒน์ศรีกุลบุตร
ทำไม
เพิ่งเข้า
ทำไม
ต่อไปเป็นแก้วกับเค้ก1รางวัลนะคะ
เออใช่ แล้ว
เพิ่งเข้า
จริงๆแก้วเขียนกับเปียน่าจะรวมๆกันไป เป็นหนึ่งรางวัล20 ใบเลยนะ
คือพอดีอะเสื่อมข้างในเสื่อมหมด
ไม่ต้อง นับทีละหนึ่ง
0946088สมัยวิวาพัฒน์ค่ะ
20 ใบ